อ่อนล้ออ่อนอีแล้ว มาเด้อ มาช่วยกันโอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกตอมหลังเงา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักนี้ ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงหนองแห่งเหือดหาน มาเด้อมาเฮ็ดงานมาเด้อ
ร่วมสนับสนุนร่วมซื้อนะครับถือว่าร่วมซื้อนะครับซื้อพ่อหันได้ก็ซื้อรถเด้อครับ ซื้อขนมครกคนแถมห่อนไปตองคนตลาดบ้านเฮา ครับ
กำละสิบบาทกำละสิบบาท
ทีนี้ก็ขออนุญาตให้ท่าน
เบิ่งข้อยก็สิถ่ายเอาไว้ให้หมู่เบิ่งอยู่
ค่ะ
ได้รับฟังเพลงแล้วก็ท่านประสงค์ที่จะ
กำละสิบบาทนะได้เยอะมาก
ซื้อของนะครับสนับสนุนตรงร้านไหนก็ขออนุญาตเรียนเชิญได้นะครับ
คือได้ออกแต่หัวปีแท้วะ
บ่ฮอดปีแล้วเดือนห้าจะเดือนหกเนาะ
บ่